สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับคลิป ซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมแล้วก็ซ่อมอีก ตอนนี้ผมอยู่กับช่างเบิร์ดนะครับ ก็ เมื่อวันก่อนซ่อม NMAX ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เอา Honda CZI นะครับ110
อรุณสวัสดิ์ทักทายยามเช้ากับอาร์มที่คูลฟาเรนไฮต์กันนะครับ9นาฬิกา
เวฟ 110 วันนี้ทำอะไรช่างเบิร์ด
ตอนนี้9โมง
เฮ็ดหยัง
เปลี่ยน O-ring ฝาครอบวาล์วครับ
ขึ้นมาตั้งแต่ 9โมงแล้วแหละ
ตกลงอะไรนะโอลิงโอลิงโลลิง
O-ring
เพราะนะครับ
โอลิง
O-ring ฝาครอบวาล์ว
ไม่ใช่ปลาเกณฑ์นะ
ไม่ใช่ครับ
อย่าไปสั่งมั่วนะ
ไม่ได้ไม่ได้มันคนละราคาเลยครับผม
ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเข้าไปทักทายได้ผ่านใน
คนละอย่างนะครับ
Clubhouse ใน ID อาร์มพิพัฒน์ก็ได้นะครับหรือที่
นี่ครับคือเขาเรียกว่าโอลิงนะครับ
ของเดิมครับ
กันเนาะขอบคุณให้กับบางกอกแอร์เวย์ครับบินตรง
เป็นช่างเบิร์ดนะครับถ้าดูหน้าจะคล้ายๆเฉลิมพลมาลคำนะครับ
ช่วงนี้ใครมีไฟ
จริงๆแล้วเขาเป็นญาติกันนะครับไม่มีใครรู้นะครับ
กันได้เลยนะจ๊ะสะสมแต้มไปด้วยบินไปด้วยกันกับบางกอกแอร์เวย์ครับ
เป็นช่างมือหนึ่งนะครับ
เพลงเพราะต่อเนื่องมาก
มือเดียวนะครับมือขวาเขาพิการนะครับ
ที่คูลฟาเรนไฮต์
หยอกหยอกหยอก
โดยบางกอกแอร์เวย์จากกรุงเทพสู่สมุยเริ่มต้น 2,000 บาทต่อเที่ยวฟรีสัมภาระ 20 กิโลบริการห้องรับรองและอาหารบนเครื่อง
ตอนนี้ถอดออกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจะ reset ระบบ เซตกล่องด้วยนะครับ อันนี้คือ
เวลาไปเที่ยวหลายคนถามเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะไปเที่ยวเนี่ยออกกำลังกายด้วยได้หรือเปล่าจริงๆแล้วได้นะครับเพราะว่าเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาหน่อยโดยเฉพาะถ้าไปเที่ยวทะเลเนี่ยโอ้โห
ลูกทีมนะครับทีมงานของ ช่างเบิร์ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับทุกๆคลิปนะครับ
ถ่ายภาพทะเลตอนเช้าๆเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวฝั่งลาวนะครับ
ปูขึ้นมาด้วยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เป็นพี่น้องชาวฝั่งลาวก็มี
เก็บมาแล้วก็
ขอบคุณนะครับที่ติดตาม
tracking GPS ด้วยนะครับว่าตื่นเช้ามาวันนั้นเนี่ยเราวิ่งไปขนาดไหน
บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้ม Channel นะครับ
ใครไม่มีมีไว้สักหน่อยดีไหมครับกับนาฬิกาเพื่อสุขภาพอัจฉริยะ
มีแฟนคลับจากลาวก็มีเด้
บลูทูธในมือถือคุณนะครับกับ Astra Life Smart Watch นั่นเองนะครับที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นครับในการ tracking เส้นทางต่างๆในการวิ่งออกกำลังกายแล้ววันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อ1เรือนแถมฟรี1เรือนและเพิ่มให้กับอะแดปเตอร์ในการชาร์จอีก2 ชิ้นครับราคาเกือบ 4,000 นะ
เขามาติดเขามา เม่นมาคอมเมนต์ในอย่าง จากทั้งแขวงไหนบุ มีหลาย มีทั้งสวรรณเขต อันนี้หลังจากใส่โอลิงแล้วนะครับแล้วก็จะทำความสะอาด
ลดไปเลย 70%ครับเหลือเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นนี่คือ1แถม1นะจ๊ะจัดไปเลยครับผ่านแอปอย่าง
นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันเยอะนะครับ
Coolisin
ก็เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างนะครับ
นะครับแล้วก็สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือเป็นการเลือกบัตรผ่านบัตรเครดิตก็
ท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ ตอนนี้สั่งไมค์ไว้อยู่นะครับ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด
ใช้สำหรับไว้พูดนะครับเผื่อได้ยินนะครับ ช่างเบิร์ดเปิดร้านกี่โมง
เปิดร้าน8 โมงครับ
8 โมงปิด 8:30 นะครับ
ครับผม9 โมงก็มี บ่าย 3ก็มี
ที่คูลฟาเรนไฮต์
<laughs> แล้วแต่
ใหม่ Scott Puree Celery Drink ขับล้างสารพิษเคลียร์สารตกค้างในร่างกายง่ายๆได้ทุกวัน
อารมณ์ โอ้ขัดง่ามเลยวะ
และ Mitsubishi Pajero Sport
ปกติร้านอื่นไม่ขัดนะครับ
มากกว่าเดิม
ร้านนี้ขัดให้นะครับ
เราเห็นอะไร
เพราะว่าเราต้อง
เริ่มต้นธุรกิจ
ทำงานอย่าง ละเอียดนะครับ
หลายคนเปลี่ยนสิ่งที่รักเป็นอาชีพจากห้องครัว เห็นเจ้าตัวเล็กที่วันนี้ดูแลมอบความรักให้คน
ก็เป็นบรรยากาศ
30 ปี
หน้า หมู่บ้าน
ไปได้ไม่สิ้นสุดของ
สุวรัตน์3นะครับ อ้อมน้อยนะครับ
ไปข้างหน้า
แถวนี้ไม่มีโควิดนะครับ
Empower Living
โควิดไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างเบิร์ด ไม่ได้ติดโควิดนะครับ
โคโค่บุรีมะพร้าวน้ำหอม
ช่างเบิร์ดไปติดโคโยตี้นะครับ ตอนนี้ ติดโควิดพัก 14 วันนะครับ ช่างเบิร์ดติดโคโยตี้พัก 2-3 เดือนนะครับ
พลิก โลกแห่งอนาคตกับกองทุน KF Inno ที่รวมนวัตกรรมพลิกโลกไว้ในกองทุนเดียว ลงทุนครบทั้งหุ่นยนต์ AI Energy Storage DNA รักษาโรค บล็อกเชน และฟินเทคผ่านกองทุนต่างประเทศ บริหารด้วยกลยุทธ์ของ ARK Investment
ตอนนี้ก็จะรอ reset นะครับ ระบบกล่องแล้วก็หลังจากนั้นก็
575757หรือสาขาธนาคารกรุงศรีควรทำความเข้าใจลักษณะ
จะประกอบนะครับ
และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
เด็กใหม่ชื่ออะไรอ่ะน้องเพลงก็ยาริสและเอทีเพลง
โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ